สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับนะมาพบกันต่อนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นตอนที่สองของพระสมเด็จโลหะชินบัญชรนะครับเป็นรายการนำเลิกนะพี่ๆนะใครสนใจลุ้นลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันนะพี่ชายหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้กำลังเปิดกันต่อครับกับยี่สิบลุ้นยี่สิบรายการฮะมารายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการแรกครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเห็นตะกรุดเลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อนวะผิวโบราณตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับนี่มาแล้วครับนวะนะฮะนวะตะกรุดเงินนะครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่หนึ่งนะครับมีแค่หนึ่งองค์ด้วยนะครับมีแค่หนึ่งองค์ด้วยนะสำหรับรังนี้นะครับนะ เอาละนะละนะครับขอห้าร้อยบาทพี่นะลังนี้มีแค่หนึ่งองค์นะ ต่อมาครับรายการที่สองครับเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากอันปาก้าครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสามครับนี่เนื้อมหาชนวนหน้ากากอันปาก้าพี่รายการนี้ผมแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับขอแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สองครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามครับรายการที่สามพี่มารับชมกันพี่รายการที่สามเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณเผาตีครับนี่เนื้อทองแดงโบราณเผาตีพี่นะครับต่อโค้ดเก้ารอบเนี่ย เนื้อทองแดงโบราณเนี่ยเผาตีนี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองครับรายการนี้นะครับเนื้อทองแดงโบราณนะครับคลาสสิกพี่ตรงนี้นะครับองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่ครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่สี่มาลุยกันต่อครับ รายการที่สี่ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อ ชนวนโบราณนะครับหลวงปู่โต๊ะต่อเก้ารอบเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับรายการนี้นะครับมวลสารหลวงปู่โต๊ะขอที่สามร้อยบาทพอพี่ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ ห้าครับ นะฮะเดี๋ยวมารับชมรายการที่ห้ากันนะครับรายการที่ห้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับนี่เนื้อทองทิพย์แน่นอนพี่รายการนี้เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่โอ้โหสวยจริงครับสำหรับรายการนี้รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยนะฮะเอาไปสามร้อยบาทนะครับรายการที่ห้าครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่หกครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับนี่ผสมมวลสารเก่าวัดหลวงพ่อโสธรครับนี่ผสมมวลเก่าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้ ขอแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่หกครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่ เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเปิดขึ้นมาเป็นนะฮะเนื้อทองแดงมันปูนะครับนี่ผสมมวลสารเก่าวัดท่าสะแบงเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวด้วยเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันพี่นะครับมวลสารท่าสะแบงนะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับเลขแปดเลขรวยพี่นะครับนะขออนุญาตนะเลขสวยกันหน่อยพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเหลืองอลามพี่รายการนี้เหลืองอลามพี่รายการนี้เนื้อทองฝาบาทโบราณหน้ากากชุบเงินพี่หน้ากากชุบเงินครับพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์สองครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์สองพี่รายการนี้สวยๆเลยรายการนี้แบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่แปดนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่เก้าครับโอ้โห รายการที่เก้าเปิดมาเป็นอะไรพี่ รายการที่เก้าเปิดมาเป็นอะไรเอ่ยรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อกะไหลทองพ่นทรายครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่นะครับเพียวๆเดิมๆงี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่สวยๆเลยรายการที่เก้าครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่ชายสำหรับรายการที่สิบฮะรายการที่สิบนะฮะขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยรายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อทองฝาบาทตอกเก้ารอบครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสองรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่ นะฮะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ รายการนี้แบ่งไปพี่ที่ เดี๋ยวผมดูไปกันลืม รายการนี้แบ่งไปพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสองครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาครับพี่จ๋ารายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขสองหนึ่งครับรายการนี้เป็นรายการที่เนื้อทองฝาบาทผิวรุ้งมวลสารพระอาจารย์สุริยันครับรายการนี้ขอสามร้อยพี่จ๋ารายการนี้ขอสามร้อยครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์โบราณมวลสารเก่าหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบแปดครับรายการนี้มวลสารเก่าหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะรายการนี้มวลสารเก่าขอสามร้อยห้าสิบบาทรายการนี้มวลสารเก่าขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับโอ้โห ต่อมาครับรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเปิดขึ้นมาเป็นรายการเนื้อทองแดงโบราณเผาตีฮะนี่เผาตีนะครับรายการนี้นะเลข code number นะครับหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้าครับหนึ่งศูนย์ห้าต่อเก้ารอบนะพี่นะรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสี่ครับต่อมาครับรายการที่สิบห้านะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับขออนุญาตเปิดกันต่อมาขออนุญาตเปิดกันต่อครับ นะครับ ทีนี้เปิดให้สิบห้ารายการนะพี่นะเดี๋ยวผมเปิดให้สิบห้ารายการนะครับเพราะกล่องใหญ่พี่เต็มถาดผมพอดีเลยนะครับปกติถาดกล่องเล็กผมจะได้ยี่สิบนี่ถาดใหญ่กล่องใหญ่ผมได้ทีสิบห้านะครับรายการนี้เปิดออกมาครับ เออรายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้ออะไรเอ่ยเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหกฮะ รายการนี้เนื้อทองแดงอะไรลมดำหรือเปล่าพี่นะฮะเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงลมดำมวลสารเก่า นี่ฮะ วัดระฆังนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะสวยๆเลยไอรายการที่สิบสี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับรายการนี้รวมกันจะแปดนะครับขอที่นะครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับต่อมาครับรายการที่สิบห้านะครับองค์สุดท้ายพี่นะครับองค์สุดท้ายของ อี พี นะกลางวันนี้นะ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์พี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวด้วยโอ้ยหมายเลขเก้านะรายการนี้หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวด้วยขอแบ่งปันพิเศษให้พี่ๆแล้วกันนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทเลขเก้าหน้ากากด้วยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะสวยๆเลยนะครับนะนี่ นะครับสำหรับ อี พี วันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ